ก็รู้สึกว่าเป็นปีที่ดีมากๆ พอมีคนเห็นมีคนให้โอกาสดีใจแบบไม่รู้จะอธิบายคำนี้ยังไงเหมือนกันคือจริงๆสิ่งที่จัดการมากๆเลยคือผมรู้สึกว่าเราก็ต้องรับผิดชอบมากขึ้นนะครับเพราะว่า บทที่เราได้รับพอมันยากขึ้นท้าทายขึ้นเนี่ยเรารู้สึกว่าเราพลาดไม่ได้ผิดพลาดมีครับ
เออใช่
มีคิวมีไหมคะ
ยังจำได้เลยว่าตอนนั้นผมก็มีแบบเผลอไปฟาดโดนเต้ยอยู่เหมือนกัน
บอกว่าเป็นงานหินชิ้นนึงเหมือนกันในชีวิตของผู้ชายชื่อแก๊ปค่ะ
ครับ ก็พอมันเป็นละครพีเรียดนะครับจริงๆโดย basic อย่างที่ทุกคนรู้ก็คือ ในเรื่องของภาษาเป็นอย่างแรกเลยครับแล้วก็พอมันมีเรื่องเครื่องแต่งกายเรื่องอะไรต่างๆเข้ามาเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำการบ้านมันเลยค่อนข้างเยอะไปหมดเลยครับก็สิ่งที่ต้องทำนอกเหนือจากเรื่อง part นี้ที่ผมบอกไปแล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งคือเรื่อง physical
ครับ
เพราะว่าเรื่องนี้มันมีเรื่องของบู๊เรื่องของอะไรต่างๆซึ่งผมก็จะไม่ค่อยไป
อืม
way นั้นเท่าไหร่
ฮะ
ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ยากที่สุดเพราะว่า มีทั้งการเรียนขี่ม้า
อ่า
และเรียนในระยะเวลาสั้นครับภาษาสุโขทัย
ครับ
ซึ่งก็ต้องพูด ตามแบบนั้น มีคิวบู๊
ฮะ
ต้องไปเรียนฟันดาบเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับคิวบู๊หนักมากสามอย่างนี้ก็สำหรับผมก็คือเหนื่อยแล้ว
หมดแล้ว
ก็โหดมาก
จริงๆทั้งสามอย่างนี้บอกได้ไหมคะว่าอันไหนยากที่สุดหรือว่ามันพอกันเลย
ยัง เออ
ผมว่าสำหรับผมมาคิวบู๊เป็นอะไรที่เหนื่อยสุด
ฮะ
ค่ะ
คือตอนขี่ม้าเนี่ยผมมีเวลาเรียนแค่ประมาณ2-3 ครั้งครับแต่ก็ต้องขี่
ฮะ
ในความเร็วระดับหนึ่งได้อย่างเงี้ยแต่สุดท้ายพอถ่ายจริงอ่ะมันไม่ได้ขี่แบบเร็วขนาดนั้นแต่ว่าคิวบู๊เนี่ยมันจะมีคิวหนึ่งหลักๆที่แบบต้องบู๊กับเต้ย
ค่ะ
อันนั้นน่ะยาวยาวเลยแล้วก็เป็นคิวที่เหมือน
อืม
long take อะครับ
ค่ะ
ดังนั้นโหต้องใช้เวลา ซ้อมจำคิวอยู่เยอะมากเลยครับ
กำลังจะถามพอดีว่ามัน ออกมามันเหมือนคือ long take เลย
ใช่เป็น long take เลย
มันมีซ้อมแล้วมันมีแบบ
ผิดพลาดมีครับ
เออใช่
มีคิวมีไหมคะ
ยังจำได้เลยว่าตอนนั้นผมก็มีแบบเผลอไปฟาดโดนเต้ยอยู่เหมือนกัน
อ่า
ใช่แต่ว่าไม่ก็คือมีบวมมีเขียวอะไรบ้างแต่ก็เป็นผิดคิวเล็กน้อยที่ก็สุดท้ายก็โอเคกันเลย
เคยมีสถานการณ์ไหนในกองถ่ายที่ตอนถ่ายเรื่องนี้แบบรู้สึกว่ามันแบบยากจังเลยกับซีนนี้กับฉากนี้ มีอะไรแบบนั้นเกิดขึ้นไหมคะสำหรับตัวพี่แก๊ปเอง
จริงๆผมว่าถ้าถามผมอะซีนบู๊แอคชั่นเนี่ยที่เหนื่อยสุดแล้วแต่ว่าพอในช่วงนั้นการถ่ายทำตอนนั้นเราก็สนุกนะครับเราก็รู้สึกเป็นความท้าทายที่สนุกมาก
ค่ะ สำหรับเรื่องเนี้ย
จริงๆมันคือส่วนใหญ่มันคือส่วนใหญ่นะของทั้งเรื่องแบบจริง
ไม่ถือว่าเป็นส่วนน้อย
อ่า
ถ้าสำหรับเต้ยอาจจะเป็นส่วนใหญ่
อ่า
เต้ยก็คือจะบู๊แบบ เยอะมากรับหน้าที่ในด้านบู๊ไปผมก็จะเป็นแนวแบบอย่างที่บอกเป็นสายบุญหน่อยครับ
เยอะเลย อ่า อ่า
ค่ะ
เราก็จะมองคิดโน่นนี่อะไรอย่างนี้ไป
สำหรับ ภาพยนตร์เรื่องนี้เองเนี่ยให้อะไรกับตัวพี่แก๊ปบ้างในฐานะนักแสดงที่บอกว่ามันยากมากๆเลยท้าทายสุด
จริงๆถ้าเป็นใน part การแสดงอะผมคิดว่ามันได้ฝึก skill ในหลากหลายมิติอะครับ
อ่า
เราได้กลับมาดูร่างกายของตัวเองนะว่าในวัยที่เราอายุเท่านี้แล้ว
เออ
เราไหวแค่ไหนอะไรเงี้ยครับแล้วก็อย่างนอกนั้น
ค่ะ
skill ต่างๆอะเรื่องของภาษา
ครับ
เรื่องของการแสดงที่มันจะมีมิติที่พอเราเป็นคนที่นิ่งเป็นสายบุ๋นหน่อยเนี่ย สายตาก็สำคัญในการที่จะถ่ายทอดออกไป
อ่า อ่า
การที่เราต้องมารับบทที่เป็นบุคคลในประวัติศาสตร์แล้วแบบ คือเหมือนเป็นผู้นำเมืองสำหรับผมคือจริงๆมันเป็นอะไรที่ เราจินตนาการได้ยากมากครับ ว่าการที่เราขึ้นมาอยู่ในจุดนั้น ด้วยบารมีด้วยอะไรมันต้องเยอะขนาดไหน
อ่า
ซึ่งผมว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ยากแล้วเราก็พยายามอย่างเต็มที่นะ แต่เราก็ต้อง ให้คนดูตัดสินเหมือนกันว่าในลุคตรงนั้นอ่ะเราทำได้ดีหรือยัง
คือพี่แก๊ปเคยฟุ้งภาพในหัวไว้ไหมคะว่าผู้นำแบบที่แกบอกอะเจ้าเมืองอะมันต้องเป็นยังไงอะไรเงี้ยหรือว่ามีครูสอนการแสดงบอกเรา acting coach บอกเราหรือผู้กำกับอะไร
กำกับได้คุยกันไป
ใช่จริงๆก็จะมีทั้ง
เงี้ย
acting coach ทั้งผู้กำกับ ในการเล่นแต่ว่า สิ่งที่เรารู้สึกมากมากๆเลยก็คือเราจะเริ่ม feeling มันตั้งแต่ เวลาเราแต่งองค์ทรงเครื่องครับ
อ่า
เพราะทุกอย่างมันจะหนักไปหมดครับการมีอะไรอยู่บนหัวการที่เราขึ้นไปนั่งแล้วมีคนที่แบบรายล้อมเราสมมติเป็นฉากท้องพระโรงอะไรแบบนี้ผมว่าเราจะพยายามใช้ทุกสิ่งทุกอย่างตรงนั้นนะฮะในการที่จะค่อยเสริมจินตนาการของเราไปก็รู้สึกว่าอันนี้เป็นอย่างหนึ่งที่ยากแล้วก็
ครับ
อีกส่วนหนึ่งที่สำหรับผมถ้าถามว่าได้อะไรผมรู้สึกว่าหนังเนี่ยมันมีคุณค่าในแง่ที่ว่าเราได้ทำงานกับคนที่เขามีความสามารถในหลากหลายด้านมากถ้าเกิดเดี๋ยวมีโอกาสได้เข้าไปดูครับจริงๆหนังเรื่องนี้เนี่ย จะมีอย่างที่เมื่อกี้ผู้กำกับบอกไปมีศิลปินแห่งชาติ
อ่า
มีพี่ๆที่ หลายคนผมก็รู้จักนะครับจะเป็นพี่ๆสายละครเวที
ครับ
ซึ่งก็มีความสามารถเยอะมากแล้วก็หลายๆท่านก็เป็นอาจารย์เป็นอะไรอย่างนี้ด้วยซ้ำแล้วก็วิธีการในการนำเสนอเนี่ยพี่นัทเองก็จะมีการเอาศิลปวัฒนธรรม
ครับ
มาผสาน
อืม
เข้ากับตัวหนังซึ่งหลายคนเองอาจจะยังไม่ได้เห็นในตัวอย่างมากแต่ว่าก็เกริ่นนิดนึงแล้วกันครับว่าสิ่งนี้สำหรับผมคือมันเหมือนเรารวมบุคคลที่มีความสามารถมากๆในประเทศนะครับให้มาถ่ายทอดเรื่องเหล่านี้ ผ่านศิลปะผ่านอาร์ตนะครับดังนั้นมันก็เลยเป็นศาสตร์ที่ผมรู้สึกว่า โหมันใช้คำว่ามีคุณค่าแล้วกันนะแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันน่าจะส่งต่อไปหรือเวลาคนไม่ได้ดูเขาจะรู้สึกว่าโหเราก็มีมุมมองแบบนี้นะมันก็ถ่ายทอดความเป็นประเทศเราได้ลงตัวมากๆ
พอจุดเริ่มต้นมันมาจากละครเวทีหลายคนจะอยากจะเห็น inner ในภาพยนตร์ที่มันมาจากละครเวทีด้วยส่วนทุกคนจะแบบได้สนใจแน่นอน
มีแต่ว่าเดี๋ยวให้ไปดูเองดีกว่าฮะ
อ่า
ครับ
ว่าตอนนี้ก็ได้รับบทบาทที่ท้าทายมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็แล้วแต่ตัวแกจัดการอะไรยังไงกับเรื่องนี้
ครับ จริงๆสิ่งที่จัดการมากๆเลยคือผมรู้สึกว่าเราก็ต้องรับผิดชอบมากขึ้นนะครับเพราะว่าบทที่เราได้รับพอมันยากขึ้นท้าทายขึ้นเนี่ยเรารู้สึกว่าเรา เราพลาดไม่ได้ เราก็เลยแต่ต้องพยายามแบบทำการบ้านให้หนักขึ้นเพราะว่า ถ้าเกิดออกมาแล้วมันไม่ดีผมรู้สึกว่าเหมือน มันก็เป็นมาตรฐานของเราที่ตกไปนะครับก็คิดในหัวแค่ว่า เราต้องทำให้ดีที่สุด
ค่ะพี่แก๊ปอย่างที่บอกเนาะสำหรับตัวพี่แก๊ปเองเนี่ยช่วงนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วมาเนี่ย
อ่า
ชื่อของผู้ใช้ที่ชื่อแก๊ปอยู่ทุกแพลตฟอร์มเลยหนังอีกเรื่องนึงก็เพิ่งจะใกล้จะออกโรงแล้วเรื่องนี้ก็จะเข้าจอเลยคือแบบ
ถูกต้อง อ่า ครับ
ครับ
ปีทองของพี่แก๊ปมาก
มีทองมา ก
ครับ
ๆรู้สึกยังไงที่แบบเนี่ยเรากลับมาอยู่ในแพลตฟอร์มในหลายๆแพลตฟอร์มอีกครั้งหนึ่ง
ก็ดีใจครับดีใจแบบไม่รู้จะอธิบายคำนี้ยังไงเหมือนกันนะแต่ว่าก็น่าจะสัมผัสได้ ผ่านแววตาหรือผ่านอะไรผมเพราะว่า เหมือนผมก็เคยบอกสัมภาษณ์ไปว่าแบบก่อนหน้านี้เราก็คิดแล้วจริงๆว่ามันเหมือนเราอาจจะไม่มีโอกาสแล้วอะไรเงี้ย มันเหมือนเป็นโอกาสท้ายๆของเราอะไรเงี้ยแต่พอมีคนเห็นมีคนให้โอกาสเนี่ยเราก็รู้สึกดีใจหลายๆครั้งเองผมก็ยัง คุยกับแฟนแบบเล่นๆแบบ มันก็แปลกดีนะมันก็เกิดขึ้นได้อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ก่อนหน้านี้มีคำว่าท้อเกิดขึ้นกับเราบ้างไหมคะแบบเบื่อแล้วอะไรอย่างเงี้ยวงการ
มีครับผมว่าเป็น แต่คือเราไม่เบื่อนะครับแต่ว่ามันมีความท้อใช่ท้อแน่ๆที่ว่าแบบ เราก็จะสามารถไปต่อได้มากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยมันก็เลยมีช่วงที่ผมก็เหมือนขยับไปทำออนไลน์ทำช่อง
อ่า
YouTube เองอะไรเงี้ยครับ ก็ รู้สึกว่าเป็นปีที่ดีมากๆ
ใช้คำว่าประสบความสำเร็จได้ไหมคะหรือว่ามีนิยามของพี่แก๊ปคืออะไรนะตอนนี้ค่ะ
เอ่อ
ส่วนตัวผมมันเกินความสำเร็จที่เราเคยคาดไว้แล้วล่ะครับแต่ว่าถ้ามองในภาพกว้างก็ไม่ผมคิดว่าอาจจะยังไม่สามารถใช้คำว่าสำเร็จได้ถ้ามองในมุมคนอื่นนะครับแต่สำหรับผมคือมันก็
เกิน
เกิ
เปล่า
นหวังมากๆมากๆเลยจริงๆฮะคือเราก็ไม่คิดว่าจะมี
หลังจากนี้ในเส้นทางวงการบันเทิงของพี่แก๊ปอะยังมีอะไรที่เราคาดหวังแล้วก็วางเป้าไว้อีกไหมคะหรือว่ามีอะไรที่แบบอยากจะทำมาอีกไหม
เอ่อ
จริงจริงๆอ่ะสำหรับผมอ่ะ พอมันผ่านปีที่ผ่านมา
ค่ะ
เรากลับรู้สึกว่าเหมือนเราเพิ่งเริ่มด้วยซ้ำเราก็เลยยังรู้สึกสนุกแล้วก็ยังอยากทำอยู่
อ่า อยากเห็นอะไรที่แบบเฮ้ยยังไม่ได้ลองทำเพิ่มเติม
ใช่ใช่ใช่ครับ
มีบทไหนที่อยากจะทำ
ก็อาจจะเป็นบทที่อาจจะขยับจากตัวร้าย เพราะคนก็ชอบถามว่าคนดีกี่โมงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็อยาก จะลอง
วิงวอนทุกคนเนาะอยาก
อยากเป็นคนดี
เนาะเราเชนแล้วเนาะเป็นคนนี้เนาะ
แต่จริงๆ ทั้งหมดทั้งปวงผมคิดว่าก็เป็นเรื่องบทแหละครับจริงๆจะดีจะร้ายจะอะไรใช้คำว่าถ้าบทที่มันมีมิติให้เราได้แสดงก็
เออ
แบบยินดีเต็มที่มากๆ
อย่างหลังจากนี้เองตอนนี้คือคิวงานยังไงบ้างครับผมแน่นไหมเออละครซีรีส์
ละคร
ก็พอประมาณนึงแต่ยังไม่ได้แน่นมากครับตอนนี้ก็คือมีถ่ายซีรีส์อยู่หนึ่งเรื่องครับแล้วก็แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็น
อืม
part ของงานออนไลน์ซึ่งงานออนไลน์เราก็ต้องทำต่อเนื่องเหมือนกันครับ
ค่ะ
อืม
เรียกว่ามาได้
ครับยังเข้ามาได้เรื่อยๆ
โอเคขอบคุณค่ะพี่แก๊ปอินเสิร์ตนะคะ
ขอบคุณครับ